สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Isuzu Buddy Camper อี พี ที่สองนะครับ พามาเก็บรายละเอียดรอบคันอีกทีหนึ่ง ไหนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไก่สวัสดีครับ
มารบกวนอีกครั้งหนึ่ง
ยินดีครับยินดี
ครั้งที่แล้วเสียเที่ยวเลย
<laughs>
ครั้งที่แล้วเนี่ยได้เล่าเรื่อง story ของคันนี้ไปแล้วนะครับ แต่เผื่อใครยังไม่ได้ดู เดี๋ยวให้นายคุยให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ยินดีครับ ก็เริ่มต้นครับ พี่เบลเนี่ยแหละ รุ่นพี่ผม ก็คือเขาไปซื้อรถมารถโรงเรียนบัดดี้ทรงเดิมๆเลยขาวน้ำเงินมาครับผม แล้วก็มาให้ผมทำก็คือให้ผมจัดให้ว่าจะให้มันเป็น camper van อ่ะ คือจัดให้เต็มคันพอทำเสร็จปุ๊บแกไปใช้แล้วมันยังไม่ตอบโจทย์แก อะไรประมาณนี้ เพราะว่าครอบครัวแกหลายคน แกเลยอยากไปได้เป็น motorhome แทนเพื่อที่จะไปไปกันได้หลายคนแล้วก็นอนได้หลายคนอะไรอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายเขาก็เลยก็ขายให้ผมเนี่ยแหละ
อืม ส่วนตัวไนท์เนี่ยชอบบัดดี้ไหม
ถ้าหน้าบัดดี้เนี่ยผมชอบหน้ามัน แต่ผมดันไปชอบอีกตัวหนึ่งคือไอตัวที่มันเป็นรถคล้ายๆรถดับเพลิง มันเป็นสี่ประตู เป็นหัวแบบเนี้ย
ครับ
หัวแบบเนี้ยแต่เป็นรถสี่ประตูแล้วข้างหลังเป็นกระบะ
อ๋อมีรุ่นนั้นด้วยเหรอ
มีฮะมี
อ๋
ผมมาชอบนั้นแล้วจะมาทำเป็นตู้แคมป์ข้างหลัง
อ
แต่ทีเนี้ยก็ไม่ได้ยังไม่เจอรถด้วย แล้วก็ยังไม่ยังไม่ได้ไปทำไปลงลึกอะไรขนาดนั้น แต่ใจอะชอบแบบนั้น ยังไม่ได้แบบถึงกับบัดดี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่โอเคหน้ามันเหมือนบัดดี้เลยเนี่ยแหละ
แล้วพอไนท์มาบอกอีกว่ามันมีมุมที่จะมีมุมมีเหลี่ยมที่ดูคล้ายๆกับ ที สาม เหมือนกัน
ทีสามใช่หลังจากที่ทำมาแล้ว เพราะว่าไปนั่งเปิดเว็บเมืองนอกดูตามตามพวก YouTube พวกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เห็นเออมันทำมามันก็คล้ายๆนะ มันแอบทรงมันแอบคล้าย ที สาม อะไรอย่างเงี้ยเพราะแรงบันดาลใจที่เอามาทำเกาะทำอะไรพวกนี้ก็มาจากพวก ที สาม นั่นแหละเอามา adapt เอา
อ๋อทรงที่เห็นเนี่ยนะ
ครับ
เหมือนแรงบันดาลใจนะเหมือนไอเดียนะ
จากทีสามใช่ฮะจากที
อ๋อ
สาม แต่ ที สาม บางทีมันจะมีแบบล้อไหลด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ของเรามันใส่ไม่ได้ลองดูละ
แหมพอมีคนมาทำให้ดูเป็นแนวทางเนี่ย
ครับ
ภาพมันชัดขึ้นเลยว่าเอ้ยมันก็ได้อยู่นะ
ครับใช่ครับ
พอจะได้กลิ่นไอ ที สาม อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่
นะดูน่าเล่นขึ้นมาเลย
ใจจริงอะผมชอบ ที สาม แต่ด้วยด้วยงบประมาณ
อ่า
ทีสาม มันก็โอเค มันก็เอาเรื่องอยู่
พอบอกว่าเอามาทำ camper van ให้หน่อยในส่วนของช่วงล่างเนี่ยนายคุยกับรุ่นพี่ว่ายังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ตอนแรกผมอยากให้แกทำขับสี่ไปเลย วางคานเพราะรถมันมีคัสซีอยากให้มันวางคานไปเลย
ครับ
มันจะได้แบบ เฮ้ยมันไปได้ ไปลุยได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไปได้ทุกที่จริงๆ
อ๋อ
บางพื้นที่อย่างเงี้ย ที่แคมปิ้งบางทีมัน มันก็เป็นทางทางออฟโรดนะฮะให้มันพอไปได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทีเนี้ยแกติดปัญหาเรื่องที่ว่าจะต้องไปเสียภาษีสรรพสามิตถ้าเราทำขับสี่ ก็เลยเออยกเลิกโปรเจกต์ไปก่อนในการทำขับสี่เพราะว่ามันจะเป็นงบที่ค่อนข้างบานปลาย ส่วนหลักๆเลยที่บานปลายก็คือมาจาก มาจากค่าค่าเสียสรรพสามิตนี่แหละครับ
ก็เลยกลายเป็นสเต็ปขับสองก่อน
ใช่ครับ
นะครับ ทีนี้พอเป็นสเต็ปขับสองนะครับ ไม่แปลงเป็นขับสี่เนี่ย ช่วงล่างทำอะไรบ้างครับ
ครับ ช่วงล่างก็ยกสูง ข้างหน้ายกสี่นิ้วทำเป็นชุดยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ข้างหลังก็ยกรองก้อน เปลี่ยนโช้ค แล้วก็ปรับองศาเพลาให้มันแหงนขึ้นมานิดนึง เพลากันการเพลามันจะกระดกนะครับ ถ้าไม่ปรับองศาเพลาตาม
อืม
ล้อยางจะเป็นเอ่อสองหกห้าเจ็ดห้าสิบห้าครับผม
ไม่ติดนะ
ล้อขอบสิบห้าไม่ติดครับ ไม่ไม่ได้ปาดอะไรเลยด้วย ถ้ายกรองก้อนต้องปาด
อืม
รองก้อนมากสุดได้แค่สองนิ้วฮะ
ครับ
เพราะถ้าเกินจากสองนิ้วขับไม่ได้ละ
แล้วถ้าแปลงเป็นขับสี่นะ
ครับผม
นายจะใส่ยางขนาดเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าครับ กำลังดี
อืมเล็งไว้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ยังไงต้องสามห้าเป็นขั้นต่ำ
แต่ถ้าสามสิบห้าเนี่ยต้องปาดแน่นอน
ปาดแน่ครับ ปาดแน่ เราก็มาปาดเอา
ครับ
แล้วก็ ทำฐานล้อให้มันกว้างออกมามากขึ้น เพราะว่าเวลารถ รถพวกนี้เวลามันสูงอ่ะ มันผมเสี่ยงไม่รู้นะ ผมกลัวว่ามันมันอาจจะพลิกง่ายหรือเปล่าไม่รู้เราถ้าเราถ่างฐานล้อออกมาให้มันกว้างขึ้นเงี้ยมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง
ถ้าวางขับสี่คิดว่าจะวางคานอะไรครับ
ซาฟารีฮะ <laughs> ด้วยงบประมาณด้วยงบประมาณงบประมาณในคานคานซาฟารีมันมันมันก็ถูกนะ
อ๋อ นี่ ครับ
แล้วก็ถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีเลยแหละ
คิดไว้เรียบร้อยแล้วนะเนี่ย
คิดไว้เรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> เหลือแค่ลงมือทำแค่นั้นเอง
ใช่ครับใช่แต่ก็มาดูอีกทีว่าจะทำกับคันนี้หรือเปล่า
นะครับ
แต่ใจผมไม่ได้ ห้าสิบห้าสิบไม่อยากทำกับคันนี้ เพราะว่า ผมอยากจะขึ้นงานใหม่ทั้งทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้มันเป็นแบบในเป็นโฉมใหม่ของมันไปเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะเซ็ตจัดทรงใหม่เลย
ใช่จัดทรงใหม่ทั้งหมดทั้ง roll bar rack หลังคา side rail ทุกอย่างมันจะต้อง shape กว่านี้อันนี้คือคันแรกอย่างที่บอกไปคันคันอื่นเนี่ยที่ทำไปหลังจากคันเนี้ย มันจะ shape กว่านี้เหลี่ยมกว่านี้ แล้วก็ทำ roll bar กันชน side rail rack หลังคาขึ้นก่อนเลย
อืม
แล้วก็ค่อยรื้อออกแล้วค่อยเอาเข้ามาทำสี พอทำสีเสร็จปุ๊บยังไม่ประกอบเอาเข้าทำภายในข้างหน้าก่อน อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ประกอบทุกอย่างเข้าไปพอประกอบทุกอย่างเข้าไปก็ส่งไปที่ พี เอ็ม Slow ได้ ให้ทำภายในข้างหลังให้
ตั้งใจไว้เลยว่าต้อง full set แบบนี้
ตั้งใจไว้ครับว่าต้อง full set แบบนี้ แต่ในตอนที่ทำมาตอนแรกมันจะไม่มีตัวนี้ จะไม่มีตัวนี้ไม่มีบันไดข้าง ในตอนที่นะอยู่กับพี่เบลนะครับ
ครับ
จะไม่มีตัวนี้จะไม่มีบันไดข้าง แล้วก็ พวกลายสติกเกอร์อะไรพวกนี้ไม่มีแค่นั้นแหละที่เหลือก็คือทำเสร็จหมดแล้ว ที่เหลืออื่นๆก็คือตามนี้เลยตามนี้เลย
อืม ขึ้นงานเองทั้งหมดนะ
ครับ
คือรถรุ่นนี้ไม่มีชุดสำเร็จอยู่แล้วนะ
ใช่ครับไม่มีชุดสำเร็จครับ เป็นงาน custom ขึ้นใหม่
งานสวยมากนี่กันชนหน้านะครับทรงนี้เลย
ครับ ครับ
ถ้า Isuzu Buddy คันไหนสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
ครับ
มีถาดใส่วินด้วยนะครับใส่วินอยู่กี่ปอนด์ครับ
หมื่นสองพันปอนด์ครับ
ทรงกันชนดีมากเลยนะ
เป็นตัวสลิง ครับพี่
มันไม่ยื่นเยอะนะ
ครับใช่ครับ
มันดูกระชับ
คือคอนเซปต์อะอยากอยากอยากจะได้
แนบกับหน้ารถดี
shape เราซื้อ winch มาก่อน แล้วเรามาทาบขึ้นกับ winch เลย
อืม
คือให้มันพอดีกับที่สุด
ครับ
ครับมันก็จะแบบ พอดีเป๊ะเลยเป๊ะเลย
ทุกชิ้นเนี่ยต่อเนื่องกันหมดเลยนะครับแต่ถอดแยกชิ้นได้
ต่อเนื่องกันหมดครับ ถอดแยกชิ้นได้หมดครับ กันชนหน้าแยกชิ้นกันชนหลังแยกชิ้นชุด roll bar ชุดนี้ ชุดนี้ ไปยันข้างหลังแยกชิ้น rack หลังคาแยกชิ้นครับผมชุดข้างแยกชิ้นบันไดแยกชิ้น
อ่ะ ผมชอบ light bar คันนี้มาก เดี๋ยวดู เดี๋ยวไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับ อ่า light bar ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยเป็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันสี่สิบสองนิ้ว
อ่า บันไดเนี่ยมีสองข้างเลย
ใช่ครับ
อ่ะ คุยเรื่องทรงบันไดหน่อย
ครับ
ตอนแรกเห็นบอกว่าจะทำตรงๆ
ใช่ครับแต่ว่ามันไม่เข้ากับตัวรถ ตรงนี้มันจะดูขืนๆตา ตรงนี้มันจะดูขืนๆตาหน่อยก็เลยเออเบี่ยงไม้เท่าเข้าเข้ากับ
อืม ครับ
ทรงรถหน่อยนึง
อ๋อ
มันจะพอดีกับสันสันรถพอดีถ้าสังเกต
ครับ
แต่ก็ปีนได้สบาย
อ่า
ไม่ยาก
นี่ครับ ด้านบนที่บอกว่า อ่า ตัว light bar นะครับ
ครับ
พอติด light bar ดูเต็มขึ้นเลยนะ มันดูไม่ อ่า มันไม่โล่งอ่ะ
ครับ
มันไม่มีช่องว่างนะครับ
ครับ แต่ว่าคันอื่นที่ทำไปอ่ะไม่ได้ติด light bar แต่จะจะจะถักเหล็กใหม่เอา
ขึ้นงานเหล็กเอา
ใช่ครับขึ้นงานเหล็กเอาใช่ครับ
นะให้ดูเต็ม นะครับ แทนการใส่ light bar อืม
ใช่ครับมันจะดูมีมิติมากกว่านี้มากกว่าคันนี้นะถ้าพูดกันตรงๆพวกกันชนก็จะมีมิติมากกว่าคันนี้
ครับ
คันนี้จะดู เรียบง่ายกว่าครับผม
แล้วชอบมากเลย เป็นบานสวิงนะครับ
ครับ
เอาแล้วเดิมยางอะไรมันอยู่ตรงไหนครับ
ใต้ท้องครับ
แสดงว่าตอนนี้ใต้ท้องเอาไปติดอุปกรณ์อะไรเพิ่มเลยป่ะครับ
ไม่ได้ใส่อะไรครับยังโล่งอยู่แต่คาดว่าอนาคต
อืม
ถ้าเป็นคันต่อไปดีกว่าที่เป็นคันที่จะวางคานก็จะถ่ายเป็นพวกแท้งนงแท้งน้ำอะไรเงี้ยได้ประมาณหกสิบลิตรเจ็ดสิบลิตรสบาย
แล้วย้ายขึ้นมาตรงนี้เพื่ออะไรฮะ เอาทรง
เอาส่ง
<laughs> สวยมาก
<laughs> เอาส่ง
สวยมากนะครับ เป็นบานสวิงทำแบบนี้เท่มากเลย
ครับ
เออกระจกด้านข้างฝั่งนี้ปิด
ครับปิดครับใช่
โป๊ปิดไปเลย
ใช่เพราะตอนนั้นน่ะพี่เบลเขาอยากให้ปิดแต่จริงๆอะใจผมอะตอนแรกที่ผมเสนอแกก็คือจะให้ปิดสองฝั่งไปเลย
ครับ
อ่ามันจะดูมันจะดูสวยงามกว่านี้แต่ในฝั่งนู้นนะฝั่งนี้โอเคมันดูสวยแต่ฝั่งนู้นมันโอเคยังเป็นกระจกเดิมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ อืม
จะดูสวยกว่าแล้วก็พื้นที่ด้านในอย่างเงี้ยพอเราปิดเป็นบานทึบไปเนี่ยโอเคเวลาเราทำอะไรมันจะส่วนตัวกว่านี้
ครับ อ่า
อ่าประมาณนี้เพราะว่าข้างหน้าเราก็มีกระจกอยู่แล้ว
ก็จริงก็จริงนะเวลาเข้าไปอยู่ข้างในนะ
ครับมันจะมันจะส่วนเวลาเรานอนอ่ะมันจะส่วนตัวกว่านี้ไม่ต้องเอาม่านมาปิดให้มัน
ครับ เพราะตรงนี้เป็นตำแหน่งที่นอน
ใช่เป็นหัวนอน
นะ แล้วจริงๆมันยังมีกระจกช่วงหน้าอยู่แล้ว ด้านหลังเนี่ยมีช่องแสงอยู่
ใช่ใช่ฮะใช่ใช่ใช่
มีกระจกบานเล็กตรงนี้อยู่
ก็ในส่วนเนี้ยจริงๆอยากอยากเป็นให้มันเป็นบานปิดไปเลยจะ work กว่าแล้วก็จะมีจริงๆมันจะมีพวกหน้าต่างแคมปิ้งสำเร็จรูปอะฮะเราสามารถเอามาเจาะแล้วก็ใส่ได้เหมือนมีอยู่คันหนึ่งที่ผมทำไปเขา
ครับ
ซื้อชุดหน้าต่างแคมปิ้งมา
อ๋อ
ใช่มาใส่ตรงนี้เลย แล้วก็ไอ้คันที่ผมทำไปให้พี่เขาที่สระบุรีนะครับ rack หลังคาจะเจาะแกจะเจาะหน่อยเพราะแกต้องการเป็นแอร์ camping แอร์แอร์ที่มันเสียบบนหลังคาฮะ
น่าจะเป็นแนวทางที่ดีเลยสำหรับคนที่
ครับ
อยากจะทำ camper van นะครับและกำลังมองหารถอยู่และถ้าใครที่กำลังสนใจ
ครับ
Isuzu Buddy นะครับผมว่าวันนี้ได้เจอแนวทางที่น่าสนใจแล้วนะครับ
ครับ ครับ
Isuzu Buddy ดูน่าเล่นขึ้นมากเลย
ใช่ครับ ใช่
<laughs> เนี่ยพอรถอยู่
จากเมื่อก่อนภาพจำคือรถขนเงิน รถตู้
อ่า
รถตู้นักเรียน รถตำรวจ
ครับ
มันมันเริ่มที่จะลบลบภาพจำตรงนั้นออกไป
เมื่อกี้ไนท์บอกไนท์ไม่ได้เล่นลึกนะเรื่อง Isuzu Buddy
ครับ ไม่ ได้เล่นเล่นลึกใช่ครับ
นะครับ
เพิ่งจะมาทำเนี่ยคันแรกของพี่เบลเนี่ยแหละ
แต่ก็พอรู้ว่าเออเป็นเครื่องอะไรช่วงล่างแบบไหน
อ่าใช่ครับใช่
นะครับอ่าอย่างคันนี้จะเป็นหลังคาสูง
ใช่ครับ เป็นตัวหลังคาสูง
เขาจะมีตัวหลังคาเตี้ยด้วยใช่ไหม
มีหลังคาเตี้ยแล้วก็มีโฉมเจนแรกจะเป็นไฟกลมนะ แต่ไม่ชัวร์นะครับ ไม่ชัวร์
อืม
ให้ให้กูรูให้กูรูเขาตอบอีกที
<laughs> อ่าถ้าใครอยากเล่นลึกๆนะครับ
ครับ ใช่
อ่าเดี๋ยวไปขอดูภายใน อี พี สองเนี่ยต้องได้ดูภายในแล้วนะครับ
ไปดูภายใน
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูภายในกันครับประตูนี่ใส่ตัวเขาเรียกตัวอะไรนะ
โอเค ตัวถ่างประตูฮะ
อ๋อตัวทางประตู
ใช่ฮะ ต้อง custom ขึ้นมา
อ๋อนี่ประตูนี้ติดแล้วใช่ไหม
ติดครับ ยังไงเปิดก็ติดครับ ประตูเดิมถ่างออกมานี้ ล้อถ่างออกมานิดนึงก็ติดแล้วครับ
รถมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ใส่โป่งนะ
ไม่ไม่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ อ๋อ
เราเรียบ
ชอบทรงแบบนี้นะ
<laughs> ใช่ฮะ
ซื้อโปรเจกต์ต่อรุ่นพี่มาเนี่ย
ครับ
พี่เบลเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ได้ติดอะไรเรื่องภายใน
ไม่ได้ติดฮะ ไม่ได้ติด
อ๋อก็ถือว่าโอเคใช้ได้
ใช่ครับก็ยังพอใช้ได้ใช่ครับ
อ่าแล้วรุ่นพี่เขามีความต้องการยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าทำมาก็ชอบ คือภายในอ่ะพี่เบลแกให้แฟนแกเป็นคนคนเลือกโทนสีหรืออะไรต่างๆ แฟนแกก็จะออกหวานๆหน่อยก็จะ
อ๋อ
เน้นไปทางหวานๆ ตรงนี้ใต้นี้จะเป็นตู้เย็นฮะ เปิดขึ้นมา คือตอนแรกที่ทำมาพี่เบลเขาไม่ได้ใส่ทีวีมา ผมมาจัดใส่เอาทีหลัง
อืมครับ
มันก็เลยเปิดเปิดได้ไม่สุดจริงๆ มันจะต้องเปิดสุดไปตรงนู้นแล้วก็พักพักพักบานนี้ไว้ได้ ครับ
อ๋อ
แล้วก็เปิดตู้เย็นตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นพวกตู้ลิ้นชักเก็บของปกติไม่มีอะไร ตรงนี้จะเป็นพวกคอยร้อนคอยเย็นของแอร์แผงแอร์ทุกอย่าง แผงเออแผงคอยแผงแอร์อยู่ข้างล่าง แต่พวกนี้คือชุดของพวกแอร์ที่เขาระเบิดระเบิดตู้มา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวก power box ที่เขาใส่เข้าไปให้ ข้างในนี้
คือชุดตู้ตรงนี้นะฮะที่ทำเนี่ยเห็นเป็นบานปิดเป็นอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วนะพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นที่เก็บระบบไฟนะ
ใช่ครับ เป็นที่เก็บระบบไฟก็คือมีสองตู้นี้ ตรงนี้ยังวางของได้อยู่ ตรงนี้ยังวางของได้อยู่
อืม
แต่ตรงตู้นี้ไม่ได้ ตู้นี้ไม่ได้ ช่องนี้โล่งครับ เก็บของได้
อ๋อยังพอเหลือพื้นที่เก็บของอยู่
ไม่มีอะไร ใช่ครับ ใช่ พวกนี้ก็ใช้งานได้ปกติ นี่นี่โล่ง
ตู้เขา ดูเล็กๆดูกระทัดรัดดีนะครับ
ใช่ครับ ตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างมือ น้ำทิ้งอ่ะ เอ่อ มันทิ้งในถัง ต้องยกถังไปเทก็จะเหนื่อยเนาะเหนื่อยนิดนึงนิดนึงแต่ถ้าเจาะจริงๆเจาะทิ้งไปก็ดีเหมือนกันผมก็จะเจาะทิ้งอยู่เดนทิ้งไปเลยน้ำน้ำเสีย
อ๋อครับ
ครับ น้ำดีโอเคก็อยู่ในถังนี้
อ๋อนี่ถังน้ำดี
ใช่ครับ
ตัวนี้ถังน้ำเสีย
น้ำเสียถูกต้องครับ
อืมกี่ลิตรครับเนี่ย
เอ่อสิบลิตรครับ
อ๋อสิบลิตรเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ถึงยี่สิบนะ
สิบ ใช่ครับสิบสิบห้าลิตรประมาณ
ก็ดูน่ารักดีนะครับ
ใช่ครับ
อ่าภายในดูหวานๆดูวินเทจหน่อย
ใช่พวกนี้ก็จะเป็นเตียงก็จะนอนได้อยู่ประมาณสามคนแหละ
นะครับ ครับ
สบายสบายแต่ถ้าเกินกว่านี้ไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่มีที่นอน
สามารถปรับเป็นที่นั่งได้
ใช่ครับ
ครับ นั่งยังไงครับ
นั่งก็คือเอาเบาะพวกนี้ขึ้นมาวางไว้ด้านข้างเบาะตรงกลางเนี่ยฮะแล้วก็เอาแผ่นไม้เนี่ยสอดกลับเข้าไปใต้ใต้ตัวใต้เบาะตัวนี้มันก็จะเป็นที่นั่งสองแถวแล้วอ่ามันจะมีเสาเสาโต๊ะก็คือเอาเสาโต๊ะตั้งมันจะมีรูใส่เสาโต๊ะอยู่
ครับ
ก็จะมีโต๊ะตรงกลางขึ้นมาแต่จะมีแค่โซนตรงหลังตรงนี้ไม่มี
อ๋อ
ครับผม ประมาณนี้ใต้เตียงก็เป็นช่องเก็บของครับ
ครับ
ประมาณนี้
ลึกตลอดแนวเลยไหมครับ
ไม่ฮะถ้าลิ้นชักจะประมาณนี้แต่ถ้าเปิดจากฝั่งนู้นมาลึกตลอดแนว
อ๋อ
อ๋อโทษนะฮะฝั่งนี้จะเปิดจากด้านหลังมาจะลึกตลอดแนวแล้วก็ถ้าฝั่งนี้เป็นฝั่งข้างหลังอาจจะเป็นลิ้นชักแต่ว่าใต้นี้สามารถเปิดแล้วก็วางของได้ตลอดแนวเหมือนกัน
เอ่อจริงๆถ้าใคร เอายางอะไหล่ไว้ที่เดิมนะ ใต้ท้องอ่ะ
ครับ
แล้วทำบานสวิงแบบนี้บานสวิงตรงนี้นี่สามารถ
ใส่ถังน้ำ
เอาไว้ใส่อ่าใส่กล่องนะทำเป็นกล่องวางของกล่องเก็บของใหญ่ๆนะ
ใช่ใส่กล่องได้ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ ข้างหลังก็มีลิ้นชัก ตรงนี้ฮะ ประมาณนี้ ก็
เออลิ้นชักข้างหน้าเนี่ยก็ลึกประมาณเท่านี้เนาะ
ใช่ครับลิ้นชักแต่ข้างหน้าก็ลึกประมาณนี้
อ๋อมันติดซุ้มล้อ
ใช่ติดซุ้มล้อตรงกลางฮะมันเลยชักออกมาเยอะไม่ได้
อ๋อโอเคโอเค
นี้ไอ้คันที่อยู่สระบุรีอีกแล้ว ปาดเรียบ ปาดซุ้ม คือ
ระเบิดซุ้มล้อเลย
ใช่คือซุ้มอ่ะถ้ามองจากฝั่งนี้ก็ได้ครับพี่ไก่ ซุ้มล้อเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ถึงกับเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์พี่แต่ว่าเขาอ่ะเขาอ่ะล่นลงมา ล่นลงล่นซุ้มลงมาให้มันอยู่ประมาณนี้ ให้มันอยู่แค่ประมาณนี้ แล้วเขาก็ผ่านนี้ขึ้นไปตามให้มันแบบพอดีกับพอดีกับพื้นซุ้มเลย ประมาณนี้
คือไม่ได้ไม่
คือล่นข้างบนแล้วก็แล้วก็ตัดข้างล่างเพิ่มไปประมาณนี้
คือตัวซุ้มเนี่ยไม่ได้เรียบเสมอพื้นหรอก
ไม่ได้รีบเสมอพื้นแต่ว่าแต่ว่าใช่แต่เตี้ยลงสามารถทำลิ้นชักสอดเข้าไปได้อยู่
แต่เตี้ยลง คือลดความสูงของซุ้มลงมาอ่ะสมมติว่าให้ซุ้มเตี้ยขนาดนี้
ครับ
ช่วงบนเนี่ยก็ยังทำลิ้นชักได้
ใช่ใช่ตอนนี้รู้สึกจะสูงแค่ประมาณ
อืม
นิ้วสองนิ้วเองเตี้ยครับเตี้ยครับเตี้ยเตี้ยเลยเตี้ยเลย
โอ้ก็เตี้ยเหมือนกันนะ อืม พยายามทำนะ
ใช่
<laughs> เขาก็แบบ
เขาเขาขอมาก็เออก็หาวิธีทำให้เขาไป
เอ่อ ครับอ่าฝั่งนี้แหละครับ
ให้ได้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีเขาบอก ฝั่งนี้อ่ะยาว ก็คือเก็บของยาวได้เลยแต่ว่าก็ยังน่ะติดซุ้มหน่อยนึง
อ๋อคือไม่ได้ทำเป็นลิ้นชักนะทำแค่บานเปิด
ใช่ไม่ได้ใช่ครับทำบานเปิด
มันก็สามารถที่จะวางแบบสอดของเข้าไปได้แบบ
ใช่สอดของได้แล้วก็เปิดจากบนนี้ได้ด้วยระบบไฟเป็นกล่อง เอ่อของจิ๊บ power box ของจิ๊บแต่ว่าผมจำจำไม่ได้แล้วว่าความจุไฟมันเท่าไหร่ครับเพราะว่าตอนนั้นพี่เอ็มเป็นคนจัดให้มา
อ่า ครับ อืม อ๋อ
พี่เอ็มโซโลได
คือร้านที่ทำภายในเนี่ยเขาจัดมาให้เลย
ใช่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 แต่ก็เบื้องต้นน่ะที่เราได้ลองใช้อยู่อ่ะแอร์มันก็ใช้ได้อยู่ประมาณสองคืน
นะครับ อืม
สองคืนแต่มีเวลาเปิดปิดนะ ประมาณนี้
อาจจะเน้นใช้ช่วงกลางคืน
ใช่แต่ถ้าทั้งคืนน่ะได้ หนึ่งคืนน่ะเปิดทั้งทั้งวันทั้งคืนน่ะได้อยู่
มีโซลาร์เซลล์ไหมครับ
ไม่มีฮะ
อ๋อไม่ไม่มีโซลาร์เซลล์นะ
ใช่ครับไม่มีฮะ
อืม แต่มีที่ที่เสียบปลั๊กข้างรถ
ใช่ครับมีที่จับปลั๊กข้างรถ ครับ
ทีนี้ถามเป็นข้อมูลหน่อยนะ เรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ
ทำช่วงล่างเท่าไหร่ครับ
ช่วงล่างชุดยกหน้าพร้อมลูกมงลูกหมากอะไรพวกนี้ชุดหน้าทั้งหมดอ่ะก็คือสองหมื่นเก้า
ไม่รวมล้อยาง
ไม่รวมล้อยางครับ
ครับ ชุดยก
ชุดยกอย่างเดียว
นะครับ
ใช่ครับ
ไม่รวมแหนบ ไม่รวมโช้คอัพ
ไม่รวมครับ
ไม่รวมนะ
ใช่ครับแหนบข้างหลังใช้แหนบเดิมได้เลยฮะ
อ่า ครับ อ่า ส่วนโช้คอัพแล้วแต่เลือก
ใช่ครับโช้คอัพแล้วแต่เลือก
นะครับ อันนี้คือค่ายกกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการยก
ครับผม ใช่ครับถ้าทำสีนอกในนะครับไม่รวมปะผุ body สวยมาด้วยแบบไม่ได้บุบเยอะอะไรขนาดนั้นก็อยู่ สี่หมื่น ครับ
ครับ
ไม่รวมปะผุนะครับ
อ่า ถ้าทำข้างนอกอย่างเดียวหรือว่าอาบน้ำ
ข้างนอกอย่างเดียวอยู่ สามหมื่น บาทครับกันชนหน้าถ้ามีถาดวินเนี่ยคือ
ติดวินเพิ่มได้
หมื่นห้าพัน ถ้าไม่มีถาดวินเนี่ย จะอยู่แค่ หมื่นสองพัน ตัวเหล็กหลังคาชุดนี้มันจะรวมกับมันจะรวมกับชุด roll bar ถ้าเหล็กหลังคาเพียวๆผมคิดอยู่ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน แล้วแต่แบบ
อืม ครับ
ถ้าเป็นตะแกรงอ่ะผมคิดหมื่นหมื่นห้าได้แต่ถ้าเป็นเป็นเหล็กแผ่นแบบเนี้ยต้องเป็นหมื่นหก บันไดเนี่ยอืมตอบยากพี่คือมันจะมันจะต้องรวมกับชุด roll bar side rail แต่ถ้ามาทำเกาะทีหลังก็ได้ก็คิดไป แล้วแต่คันก็แล้วแต่แบบแล้วกันตีว่าประมาณ ห้าพัน แต่ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลเนี้ยทั้งกันชนหน้ากันชนหลังเหล็กหลังคาอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
จบอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท
full set แบบนี้เลยนะ
แล้วแต่แบบใช่ครับ
เออลืมคุยเรื่องเครื่องเลย
ครับ
ใช้เครื่องเดิมอยู่
เครื่องเดิมครับ เซ็ตเทอร์โบแล้วก็เอา ไส้ในของตัวเทอร์โบมาใส่ แล้วก็ปั๊มเป็นปั๊มปั๊มสาย สิบสอง มิลโบเดิมของของ Isuzu ที เอฟ อาร์ นี่แหละครับตัวที่มีเทอร์โบยกชุดของมันมาใส่แล้วก็ปั๊มเป็นปั๊มเทอร์โบแต่ว่าทำเป็น
อ๋อ ครับ
สิบสอง
อืม
มิลแต่ boost boost ผมไม่ได้ตั้ง
นะครับ
boost เยอะตั้ง boost safe safe ไว้ตั้งไว้แค่สิบปอนด์แต่จริงๆยังดันได้ถึงประมาณ ยี่สิบห้า ปอนด์
เกียร์ล่ะครับ เป็นเกียร์เดิมอยู่
เกียร์เป็น Isuzu D-Max ครับ
อ๋อ เปลี่ยนเป็นเกียร์ ดีแม็ก
ใช่ครับเวลาเกียร์ห้าเนี่ยรอบมันจะ จะจะไม่ลั่นเสียงมันจะไม่ลั่น ประมาณนี้เสียงลั่นน้อยลงวิ่งได้ยาวขึ้น
แล้วเฟืองท้ายล่ะครับ
เฟืองท้ายเดิมฮะ
โอเคครับ วันนี้น่าจะครบถ้วนแล้วสำหรับ
ครับ
Isuzu Buddy Camper คันนี้นะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณไนท์มากนะครับ